ร้านนี้คนเล่นเขารู้กัน ส่งร้านไม่ลับแค่คุณไม่รู้ ชื่อร้าน DTF อยู่ริมถนนจักรพรรดิพงษ์เดินผ่านตอนแรกนึกว่าเป็นโรงแรม ด้านในตกแต่งสไตล์วินเทจสุดคลาสสิก คอนเซปต์ของร้านเขาคือ Family Hungry Place renovate อาคารเก่าออกมาได้ลงตัวมาก บรรยากาศสบายๆ มานั่งกินดื่มได้ยาวๆ ตอนคุยกับพนักงานก็เพิ่งรู้ว่าร้านนี้เป็นเจ้าของเดียวกับ Made by Legacy พอได้ยินแบบนี้ก็ไม่แปลกใจในความเก๋ความ cool ระดับนี้ ส่วนตัวเป็นสายวินเทจแล้วก็ชอบอีเวนต์ของ Made by Legacy อยู่แล้ว เลยถูกจริตเป็นพิเศษ เปิดด้วย Appetizer แนว bar food มากินคู่กับเครื่องดื่มก่อน อาหารเป็นแนว Asian twist รสชาติจัดจ้านเหมาะจะกินคู่กับเครื่องดื่มมาก ชื่อร้าน DTF นี่ย่อมาจากเดาตูฟุก แต่ละคำมีความหมายว่ามีดศิลปะและการประยุกต์ ซึ่งตรงกับคอนเซปต์ของร้านดีมาก ด้านบนชั้น 2 มีร้านของ Made by Legacy ด้วย เดี๋ยวพาไปชมท้ายคลิป เปิดด้วยเมนูแรก DTF Dumplings เกี๊ยวไส้หมูผสมกุ้งเด้งๆ กินคู่กับซอสชิโนเพสโตหรือพริกเซี่ยงไฮ้รสชาติจัดจ้านก็อร่อยเข้ากัน จานนี้เป็น gambas al ajillo กุ้งซอสกระเทียมรสจัดๆกินคู่กับขนมปังกรอบ จานนี้บอกเลยว่าเข้ากับ drink สุดๆ จานนี้ฟิวชั่นมาได้ลงตัวดี คาลามารีกับหมั่นโถ หมั่นโถนึ่งนุ่มๆ กินคู่กับปลาหมึกทอดกรอบกับซอสไข่เค็ม จานนี้เป็น caramelized eggplant มะเขือทอดรสหอมหวานเข้มข้น ร้านเขามีทั้งเมนูของกินเล่นกับแกล้มเครื่องดื่มเบาๆ และอาหารจานเดียว เปิดตั้งแต่ช่วงเย็นยันดึก จะมานั่งจิบเบาๆ หรือกินข้าวจริงจังก็เหมาะ เราสั่งอันนี้ปิดท้ายไป beef เฝอ bowl เฝอเนื้อชามใหญ่ที่เขาให้น้ำซุปมาราดเอง เนื้อในชามจะมาเป็นแบบดิบชอบสุกแค่ไหนก็จัดได้ตามชอบ ของเราชอบแบบไม่สุกมากฉ่ำๆประมาณนี้กำลังดี ใส่ผักลงไปบีบมะนาว ปิดท้ายด้วย 2 สิ่งที่ขาดไม่ได้ซอสพริกศรีราชากับซอสฮอยซิน ปรุงเสร็จก็จะได้น้ำซุปรสชาติเข้มข้นครบรส ชามใหญ่ให้เยอะเส้นเหนียวนุ่ม กินคู่กับเนื้อวัวหนึบๆคืออร่อยฟินมาก เอาตรงๆเลยคือชอบทุกอย่างทั้งอาหารบรรยากาศยันเพลงที่เปิด กินเสร็จก็อย่าลืมแวะมาดูชั้น 2 เสื้อผ้า accessory ของแต่งบ้าน ของวินเทจของดีปีลึกตรงรุ่น สินค้าของ Made by Legacy ก็มี เสื้อผ้าโลโก้ของร้าน DTF เขาก็ทำน่ารัก เราชอบหมวกเป็ดอันนี้สีสวยดี เป็นร้านดีๆที่อยากจะให้มาลองกัน ตามมาได้ที่ร้าน DTF AKA เดาตูฟุก พิกัดถนนจักรพรรดิพงษ์ย่านนางเลิง